สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ จากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ จากสื่ออย่าง Rosing The Kop นะครับ เป็นบทวิเคราะห์นะฮะ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สถิติโลกตะลึงของแอนโทนี กอร์ดอน จิ๊กซอว์มรณะที่จะเปลี่ยนหงส์แดงให้เป็นจรวดทางเรียบ อาร์เนอ สล็อตนะครับกำลังวางหมากครั้งสำคัญ เมื่อความกระหายความเร็วระดับนรกแตก กลายเป็นหัวใจหลักในการทำทีม ชื่อของแอนโทนี กอร์ดอนคือคำตอบเดียวที่จะปลดล็อกขีดจำกัดของลิเวอร์พูลให้ก้าวขึ้นไปทาบชั้นทีมยุโรปอย่าง เปแอสเช ในฐานะทีมที่เร็วที่สุดในโลก วิกฤตความอืดเมื่อริมเส้นแอนฟิลด์ขาดไฟฟ้า หลังสิ้นสุดยุคของหลุยส์ ดิอาซและดาร์วิน นูเญซนะครับ แผงรุกฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลก็ตกอยู่ในภาวะขาดแคลนสปีดอย่างน่ากังวล ซึ่งสวนทางกับปรัชญาของสล็อตที่ต้องการเปลี่ยนแอนฟิลด์ให้เป็นรันเวย์ ผมต้องการความเร็วที่เหลือเชื่อ มาทำลายแนวรับคู่แข่ง สล็อตเผยในสำคัญ ดูทีมระดับท็อปดูสิ พวกเขามีนักเตะที่เร็วระดับ Expedition สองถึงสาม คนเสมอ นั่นคือมาตรฐานใหม่ที่เราต้องไปให้ถึง สถิติขยี้ตากอร์ดอนปะทะเอเกติเก้ใครคือเจ้าแห่งลมกด แม้ฮูโกเอเกติเก้นะครับจะครองแชมป์ความเร็วของทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ด้วยสปีด สามสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัวเลขนั้นกลับกลายเป็นภาพสโลโมชั่นทันทีเมื่อเจอกับสถิติปีศาจของแอนโทนี กอร์ดอน แอนโทนี กอร์ดอนนะครับทะยานด้วย top speed สามสิบเจ็ดจุดเก้าสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครองบัลลังก์นักเตะที่เร็วที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้จากการรายงานของ ซี ไอ อี เอส แกปมหาศาล กอร์ดอนเร็วกว่าเอกเดเก้เกือบ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และฉีกตัวเลือกเดิมอย่างโคดี้ กัปโปจนไม่เห็นฝุ่น ในวันที่กัปโปเริ่มถูกตั้งคำถามเรื่องความคล่องตัว และเวียถูกวางบทบาทเป็นจอมทัพหมายเลขสิบ การดึงกอร์ดอนเข้ามาประจำการปีกซ้ายตัวฉีกจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดของแท็กติกสล็อต แผนในใจ ผมเกือบได้ไปแอนฟิลด์แล้วจริงๆ ข่าวลือนี้ไม่ใช่แค่กระแสนะครับ แต่มันคือ ภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นของกอร์ดอนหลังจากเจ้าตัวเคยเปิดใจถึงเหตุการณ์ดีลล่มเขย่าประวัติศาสตร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ มันคือเรื่องจริงผมคิดว่าผมจะได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลแน่ๆในตอนนั้นกอร์ดอนย้อนรอยความเจ็บปวดซึ่งมันเป็นช่วงที่ยากลำบากมากทั้งปัญหากฎ พี เอส อาร์ และความวุ่นวายรอบตัวผมต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะทำใจกลับมามีสมาธิได้อีกครั้ง บทสรุปจากสื่อนะครับด้วยสปีดที่เร็วที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและหัวใจที่เคยเทมาที่เมอร์ซีไซส์ก็นั่นคือจิ๊กซอว์สุดท้ายที่สล็อตโหยหาเพื่อเปลี่ยนการเข้าทำที่เชื่องช้าให้กลายเป็น supersonic attack ที่รุนแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะฮะโอ้ เร็วคักเร็วแน่ ค่าตัวกับบ่ถือเด้อพี่น้องเอ้ยพูดแล้วครับเกินแปดสิบล้านปอนด์นะจ๊ะ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากฟุตบอลสามหกห้านะฮะ ด่วนดิอาซทิ้งระเบิดแอนฟิลด์ ยันย้ายซบเสือใต้คือทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตขณะที่กูรูรุมสับบอร์ดหงความล้มเหลวที่ไม่มีใครแทนที่ได้ ปานนั้นละบอกว่าอยากได้ปีกเร็วๆเสือไปขายดิอาซกูละงงมึงอีหลีบอร์ดกระได แผลเก่าที่ยังไม่หายกลับถูกโรยเกลือซ้ำลุยดิอาซนะครับปีกพ่อมดชาวโคลัมเบียก็ออกมาตอกย้ำความผิดพลาดครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วยการประกาศก้องว่าชีวิตที่ไบเยิร์นมิวนิกคือความสำเร็จที่แท้จริง ทิ้งให้ยอดทีมแห่งเมอร์ซีไซด์ต้องจมอยู่กับวิกฤตที่ไร้ทางออก ปากคำจากผู้ชนะแอนฟิลด์คืออดีตที่นี่คือที่หนึ่ง ในการให้สัมภาษณ์สุด exclusive นะครับกับ Sky Sport เยอรมันดิอาซไม่ได้เพียงแค่พูดถึงอนาคตแต่เขากำลังส่งสัญญาณชัดเจนกลับมายังทีมเก่า นี่คือการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบที่สุดดิอาซกล่าวอย่างไม่ไว้หน้านักฟุตบอลและครอบครัวต้องการความสุขและผมรู้ดีว่าการย้ายมาสู่สโมสรที่มีโครงสร้างระดับโลกแบบไบเยิร์นมิวนิกคือคำตอบผมไม่เคยลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวที่จะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง คำพูดนี้เปรียบเสมือนหมัดฮุกที่ส่งตรงถึง The Kop เพราะในขณะที่ดิอาซกำลังร่าเริงในบุนเดสกาลิเวอร์พูลกำลังอยู่กับการหลงทางอย่างหนัก วิกฤตศรัทธาเวียดอิซักยังลบเงาปีศาจโคลัมเบียไม่ได้ แม้ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจะทุ่มทุนมหาศาลคว้าตัวฟลอเรนเวียตและเฮเกลเอเกติเก้ พร้อมกับอเล็กซานเดอร์อิซักมาด้วยแต่ภาพจำของดิอาซยังคงหลอกหลอนที่แอนฟิลด์ The Ghost of Pressing พลังการกดดันระดับสัตว์ป่าที่ดิอาซเคยทำไว้หายสาบสูญไปจากเทียมทำให้เกมรุกหงแดงดูนุ่มนิ่มจนคู่แข่งไม่เกรงกลัว นักเตะใหม่ยังสอบตกในการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นที่ดุดันสมผลในสถิติทีมดิ่งเหวอย่างน่าใจหาย ขยี้ซ้ำ กูรูชี้นี่คือความประมาทที่น่าเวทนาชอนไรท์ฟิลิปนะครับอดีตปีกทีมชาติอังกฤษก็ออกมาวิจารณ์แบบไม่เกรงใจว่าลิเวอร์พูลกำลังชดใช้กรรมจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดการปล่อยดิอาซคือความประมาทแต่การไม่หาปีกธรรมชาติมาแทนคือการฆ่าตัวตายไรท์ฟิลิปใส่ไม่ยั้งดิอาซคือหัวใจสำคัญของเกมรุกที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ลิเวอร์พูลหลงระเริงไปกับชื่อชั้นของนักเตะใหม่จนลืมหูลืมตาว่าทีมขาดอะไรตอนนี้พวกเขากำลังต้องทนดูดิอาซไร่มนต์ให้กับอื่นด้วยน้ำตา ในวันที่ดิอาซก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ลิเวอร์พูลกลับต้องเผชิญกับคำถามที่เจ็บปวดที่สุด เราขายหัวใจของทีมออกไปเพื่ออะไรหากเหล่านักเตะที่ค่าตัวแพงยับยังกู้วิกฤตไม่ได้การเสียดิอาซครั้งนี้อาจถูกจารึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการล่มสลายของยุคสมัยอย่างแท้จริงนะฮะโอ้ ข่าวละข่าวนี้แรงมากเลยนะฮะก็ต้องบอกว่ามันก็มีปัจจัยนะฮะหลายอย่างที่ลุยส์ดิอาซนะครับออกจากลิเวอร์พูลอย่างเช่นค่าเหนื่อยนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถตอบให้ดิอาซได้นะครับนั่นก็คือ ในแหล่งข่าวบอกต้องการ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมันซ้ำอันซาลาเลยครับพี่น้อง ก็เลยไม่ลงตัวนะครับเลยขายดีกว่านะขายได้กำไรนะครับ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของแอนฟิลด์วัตนะฮะ แอนฟิลด์ท้าชนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ลิเวอร์พูลเปิดศึกเชลซีแย่งตัวมูรินโร่ประกันหลังบราซิลห้าสิบล้านปอนด์เดิมพันนี้มีแค้นต้องชำระ สมรภูมิการซื้อขายนักเตะลุกเป็นไฟนะครับเมื่อลิเวอร์พูลเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเชลซีในการล่าตัวมูรินโร่เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งชาวบราซิลจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่ากลางวงล้อมยักษ์ใหญ่ทันทีหากทัพเจ้าป่าต้องเซซัดตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ ย้ำแค้นหรือเอาคืนภาคต่อสงครามชิงตัวนักเตะ ยักษ์ใหญ่ทั้งสองเพิ่งจะซัดกันนัวเนียในดีลของเจมี่ชักเก้ดาวรุ่งเนื้อหอมจากรันส์ซึ่งเดิมทีเชลซีดูเหมือนจะกำชัยชนะไว้ในมือแล้วแต่กลับเป็นลิเวอร์พูลที่โชว์เขี้ยวล่างดินเดินหน้าปิดดีลล่วงหน้าซัมเมอร์นี้ไปแบบช็อกโลกทำให้สิงห์บลูต้องกำหมัดและเบนเข็มไปล่ามูลินโร่เพื่อเป็นการเอาคืน โอกาสทองบนความหายนะเมื่อเจ้าป่าซอแววพังคลืนวิกฤตหนีตายของนอตติงแฮมฟอเรสต์กลายเป็นส้มหล่นก้อนใหญ่ให้บรรดาท็อปทีม รายงานยันชัดมูริโลไม่ขอลงไปเล่นในลีกรอง และพร้อมกดดันสโมสรเพื่อให้ย้ายทีมทันทีหากทีมต้องตกชั้น จากค่าตัวที่เคยตั้งกำแพงไว้สูงถึงห้าสิบล้านปอนด์ในช่วงมกราคมแต่หากฟอเรสต์ร่วงตกชั้นจริง ราคาจะดิ่งลงอย่างหนัก และนั่นคือสัญญาณเริ่มสงครามราคาที่ลิเวอร์พูลและเชลซีจ้องตาไม่กระพริบ หงแดงหมอบรอเชื่อตัวแปรลับชื่อโกนาเต้ แม้เชลซีจะถูกมองว่าออกตัวนำในศึกนี้แต่ลิเวอร์พูลคือเสือซุ่มที่อันตรายที่สุดโดยแผนงานทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับโจทย์ข้อเดียวคืออิบราฮิมาโกนาเต้จะอยู่หรือไป หากสัญญาของโกนาเต้ไม่มีความคืบหน้าภายใน หกสิบ วันลิเวอร์พูลพร้อมที่ขยับตัวเข้าหาประกันหลังแซมบ้าบราซิลรายนี้เต็มสูบเพื่อเปลี่ยนคำว่าเป้าหมายให้กลายเป็นพาร์ทเนอร์คนใหม่ในแอนฟิลด์ทันที ศึกชิงตัวมูริโลคือบททดสอบบารมีของสองสโมสรใหญ่ในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันหก แฟนบอลต้องจับตาดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะย้ำแค้นปาหน้าเชลซีได้อีกครั้ง หรือสิงห์บลูจะเป็นฝ่ายหัวเราะทีหลังดังกว่าในสงครามครั้งนี้นะฮะอ่า ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่ดิวของชักเก้นะครับที่แย่งกันนู่นนะครับตั้งแต่ดิวของอ่าท่านนั้นมอยเซกายเซโดนะครับลาเวียด้วยนะแย่งกันแต่เป็นเชลซีสมหวังนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ เราปิดท้ายกันที่สื่อจากแอนฟิลด์วอตกันหน่อยนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวแทนของซาร่านะครับโผล่มาอีกแล้วนะครับจากมาเตไซคือหลายแท้ ดวน The Next Kop King ปิดตำนานราชาอียิปต์หรือไม่ลิเวอร์พูลจะปิดบิ๊กดีลวันเดอร์คิดเกรดเพอร์เฟกเสียบแทนซาร่าในราคาสุดช็อก แอนฟิลด์กำลังเข้าสู่โหมดผลัดใบนะครับ ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเมื่ออาร์เนอร์สล็อตกำลังวางหมากแผนลับเตรียมคว้าตัว แนวรุกพรสวรรค์สูงที่ถูกยกย่องว่ามีฝีเท้าที่สมบูรณ์แบบเข้ามาเป็นทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ในถิ่นเมอร์ซีไซด์ โดยราคาที่โลกต้องตะลึง จุดแตกหักราชาอียิปต์กลิ่นอายกันอำลาที่แอนฟิลด์ สถานการณ์ของโมซาลาห์มาถึงตันตันแม้จะยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในช่วงคริสต์มาสแต่ปมดราม่าความขัดแย้งภายในบวกกับแรงดึงดูดมหาศาลจากซาอุดิโปลีกำลังบีบให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจครั้งสำคัญและดูเหมือนว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นเวลาที่ราชาต้องโบกมือลา เป็นแม่งามจากบราซิลอาลันว่าที่ขวัญใจคนใหม่ สปอร์ตบูมนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มตัวส่งแมวมองบินตรงสู่บราซิลเพื่อเช็คฟอร์มของอาลันดาวโจนในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากพาเมลัสนี่คือรายงานที่ทำให้บอร์ดบริหารต้องตาลุกวาว Scout Report Perfect แมวมองให้คะแนนเต็มเลยนะฮะในทักษะการเอาตัวรอดภายใต้ความกดดัน High Football ไอ คิว ถูกประเมินว่ามีไหวพริบและระดับการเล่นที่ก้าวล้ำอายุไปไกลพร้อมแจ้งเกิดในยุโรปทันที ปฏิบัติการปล้นแห่งทศวรรษจาก แปดสิบเจ็ด ล้านเหลือเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์นี่คือมาสเตอร์คลาสของฝ่ายบริหารจัดการซื้อขายหากหงแดงปิดดีลนี้ได้สำเร็จ ค่าฉีกสัญญาสุดโหด ตัวเลขจริงระบุไว้สูงถึง แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโร โอกาสทองแหล่งข่าววงในชี้ชัดว่าข้อเสนอเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์หรือ สามสิบ ล้านยูโร ในช่วงซัมเมอร์นี้อาจเพียงพอที่จะทำให้พาเมรัสยอมปล่อยตัวนิวสตาร์รายนี้สู่แอนฟิลด์ การเซ็นสัญญาอาลันด้วยราคาเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์ไม่ใช่แค่การซื้อตัวนักเตะ แต่มันคือการวางรากฐานใหม่ที่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลปล่อยตัวโมซาลาห์ได้อย่างสบายใจ พร้อมได้ทายาทระดับปรากฏการณ์มาเตรียมความพร้อมทันทีนะฮะ โอ้ ก็ต้องบอกว่า ข่าวนี้นะครับ เหมือนกับเป็นระเบิดเวลาเลยนะครับ ที่ซาลาห์จะ ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ข่าว ทายาทซาลาห์เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็โผล่มาอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องหาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าซาลาห์เนี่ย มันไม่ใช่ใครจะมาแทนง่ายๆนะครับ โอ้โห แต่ วัฏจักรของฟุตบอลนะครับ มีพบต้องมีจาก ถามว่าคนนี้เนี่ยนะครับอลันเนี่ย นะฮะมาจากลีกบราซิลอายุน้อยด้วยนะครับลิเวอร์พูล จะยอมซื้อมาและใช้เลย หรือว่าจะเอามาเป็นปั้นไว้ก่อนค่อย ว่าต่อกันในเรื่องของตัวแทนซาร่านะครับ ส่วนตัวแทนซาร่าเนี่ยนะฮะที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ยก็คือทางฝั่งของ ไมเคิลโอลิเซ่ของไบเยิร์นนะครับ แต่ว่ายากสุดๆนะครับ สไตล์การเล่นนะฮะชอบเลยแล้วก็ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เยอะเคยเล่นให้กับคริสตัลพาเลซนะครับโชว์ฟอร์มดีนะครับตอนนี้นะฮะ อ่ะก็ว่ากันไปในเรื่องของตัวแทนซาร่านะครับกำลังหาอยู่นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ซาร่าสามสิบสามปีแล้วนะครับ เต็มที่เนี่ยอ่ะอยู่กับลิเวอร์พูลปีอีกปีหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าร่างกายก็เริ่ม ถดถอยลงไปตามกาลเวลานะครับสปีดเนี่ยช้าลงเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ